ฉันชอบการที่นะวันนี้ชักกระดุกชักกระดิกกระถอยดีกว่ามานั่งอยู่ด้วย
เอ้
โอ้โห
ยเฮ้ยศิลปินรุ่นน้องไก่เด้อ
เออเราเป็นรุ่นน้องพี่สาวเขาว่ะ
เออ
เออเหรอเหรอเหรอ
เรามี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเลยแล้วกัน
สวัสดีค่ะ
ปรบมือต้อนรับพี่อ้อมสุนิสาค่ะ
โอเคค่ะ
เอาพูดกันเรื่องล่าสุดก่อนเลย แฮชแท็กสุนิสา
ฉันชอบ
สองพันยี่สิบ มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่คะ มีแต่คนถาม
คุณก็อยู่ในเหตุการณ์
ตอนเนี้ยทุกคนอะในกลุ่มญาติมิตรแต่ถ้าไปออกอีเวนต์ก็คือโดนสัมภาษณ์แต่เรื่องพี่อ้อม
อ่า ต้องมาถามหมด อ่าว่าแบบ เอ๊ะ มีส่วนในการตัดสินใจใส่บิกินี่ของพี่อ้อมหรือไม่อย่างไร
พี่อ้อม
อ่า ไม่มีไม่มีใครมีส่วนทั้งนั้นมีแต่คนห้ามไอ้เต้ยอะ
มีคนถามชอบ
ไม่เขาเรียกว่าห้ามไหมอ่ะเต้ยเต้ยพยายามจะแนะนำคือต้องบอกก่อนว่าอ้อมเป็นคนใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้มาอยู่แล้วแต่คนไม่รู้
ใช่แล้วก็นางหุ่นดีมากนะเป็นคนดูแลตน
อืม ก็ผอมอยู่
สวย
ไม่
จริงๆใส่อยู่แล้ว
คืออ้อมใส่อยู่แล้วแต่มันไอชุดเก่าอ่ะมันมีเหตุให้ใส่ไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยต้องไปหาซื้อใหม่ซึ่งไอพวกที่จะพาไปเนี่ยก็ไม่ว่างสักคนวันนั้นเป็นคิวเต้ยที่จะต้องไปดูหนังเป็นเพื่อนกันเพราะอีกคนหนึ่งเบี้ยวก็เลยเต้ยเต้ยไปซื้อชุดด้วยกันหน่อยได้ก็เดินขึ้นไปก็เดินหลงห้างกันทั้งคู่ค่ะเต้ยอุ้มค่อมมาค่ะพาขึ้นไปหลงชั้นก่อนมันอยู่ชั้นหนึ่งก็ไปอีกชั้นหนึ่งแล้วพอไปถึงเต้ยก็พี่อ้อมจะเอาชุดแบบไหนก็บิกินี่อ่ะก็เอาสองชิ้นอ่ะพี่เต้ยก็ชี้ชวน
เป็นสปอร์ตมาก
ก็
เออ
ก็ต้องพูดกับมันตรงๆอ่ะว่า เต้ยเต้ยอันนั้นสปอร์ตไปว่ะ
เออ
มันก็บอกว่าแล้วมันอยากได้แบบไหนคำว่าบิกินี่มันเข้าใจยากตรงไหนวะ ถ้าพูดว่าบิกินี่อ่ะ
มันไม่ได้เข้าใจยากที่บิกินี่ มันเข้าใจยากที่พี่นั่นแหละ
ยากที่พี่อ้อมกับบิกินี่ คือเขาจะใช่ป่ะ คือมันในสมองเต้ยอะคิดตามสไตล์ญาติมิตรเต้ยก็คงคิดว่าบิกินี่ แต่บิกินี่ พี่อ้อม แต่บิกินี่คือแบบใช่ป่ะ
ไม่คือตั้งแต่เริ่มเอาจริงๆต้องบอกตั้งแต่เริ่มว่าเราจะไปมาลดีฟกันอ่ะ พี่อ้อมพูดคำแรกเลยบิกินี่
อ่า อืม
อืมอ้อมพูดจำได้อ้อมพูดตรงโต๊ะตรงเนี้ยที่มัน่หายไปเนี่ย
ใช นะ
ค่ะ
อ้อมพูดเลยว่าอ้อมจะใส่บิกินี่นะแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อต้องพูดชัดอ่ะ
เออเออ
ทุกคนทุกคนคิดว่าพี่มุกหรือเปล่า
ไม่คิดว่ามุก
ไม่เป็นคนไม่โกหก
ไม่คิดว่ามุก
อันนั้นรู้
แต่ไม่คิดว่าไปถึงขั้นนั้นไง
อ๋อ ก็คิดว่าบิกินี่สปอร์ตไงไงเต้ยก็อาจจะมี
เอ อ ในขณะที่ตัดภาพ
perception แบบ
บิ
มาที่
นั้น
กินี่มันมีสปอร์ตด้วยเหรอ
มีมีมันเป็นสองชิ้น
มีม
แต่ว่าอาจจะดูแบบ
ี
sport look หน่อย
อ๋ออันนั้นน่ะ
ดู sport sport หน่อย
อ๋อเขาก็อ๋อเราก็นึกว่ามันคือ two piece ปกติสำหรับบิกินี่ของเราไปก็คือไปแบบนั้นเลยอะ
ไม่ไม่สุนิสาไปสุดทาง บิกินี่เลยจ้า
โอเค
บิกินี่คือบิกินี่ป่ะวะอ้อมก็
แล้วตอนจังหวะที่ซื้อเต้ยทำหน้าไง
แล้ว
มันก็เดินวนแล้วมันก็แบบมันก็ทำหน้าไม่
ไม่มัน
ไม่เชิงว่าไม่โอเคแต่มันก็พยายามจะบอกชุดนี้ไหมชุดนี้ไหมจนมัน get แล้วว่าน้องแหละ get แล้วว่ามันคือแบบนี้แล้วล่ะแล้วก็ได้ชุดนั้นมาซึ่งก็ดีนะพี่ว่า
นั่นน่ะ เราก็คือไม่ได้คิดอะไรกันเลยเว้ยไปถึงอ่ะ
อ่า
ก็คือไป
ก็ทะเลอะเนาะ
อ่ะ
เอาไปทะเลให้ใส่อะไร
คุณ คุณโอบก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปลูกอะเนอะแต่ว่าด้านหลังลูกก็เป็นพี่อ้อมค่อยๆถอด
ลูกไป อ่า
ไม่เอาเอางี้เอามันเริ่มต้นก่อนสมมุติว่าเราไปทะเลเราใส่ชุดว่ายน้ำข้างในแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะต้องย้ายไปจุดนี้แล้วเราจะใส่เสื้อทับให้มันเปียกทำไม
ค่ะ
พี่
ก็เป็น logic ที่เข้าใจได้ค่ะพี่
ใช่ใช่เนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ถามว่าสมมติเราใส่ชุดว่ายน้ำ
ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่เสื้อยืดทับชุดว่ายน้ำลงทะเลเหรอ
ค่ะ
อ่ะพี่ถามจริงๆเราเราต้องทำแบบนั้นเหรอเอาเอาจริงๆ
ยอม
เอา
ยอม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 แล้ว
แล้วแม่ยอมแล้ว
เอ้าก็นี่กำลังถามตัวเองว่าทำอะไรผิดวะ
ไม่ผิดเลย
ไม่เพราะว่าตั้งแต่เมื่อก่อนนะอ้อมจะใช้วิธีสมมุติว่าลงสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยถ้าเราเลือกอ่ะเป็นพูลที่มันเป็นพูลวิลล่าของเราเราจะใส่อะไรก็ได้ไม่มีคนเห็นแต่
อ่าอ่าอ่าจะไม่ใส่ก็ได้พี่
เออมันก็ไม่เสียนี่หว่าหรือจะไปใช้สระรวมกับเขาอย่างมากที่สุดเราจะใส่เป็นขาสั้นที่ลงเพื่อจะใส่ลงน้ำแต่ท็อปบนน่ะ
อ่าอ่าอ่า ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
มันจะใส่เสื้อยืดเดี๋ยวฝรั่งมันจะด่าหรือเปล่าเขา
มันเป็นกาลเทศะเนาะ
อ่า
มันเป็นกฎของสระว่ายน้ำปะคะ
ใช่จริงๆเราไม่ควรหรอกจริงๆ
อ่าถูกถูกถูก
อ้อมอ้อมเข้าใจถูก
ไม่ควรใส่
ก็เหมือน
ใช่ไหม
ถูกค่ะพี่
ไปออนเซ็นห้ามใส่ชุดอะไรลงอ่ะมันก็เป็น etiquette ของมันอยู่
ถูกถูกถูก
ถูกทุกคนมันต้องมีวาระ
แต่คือคนอื่นนะเขาก็อยากใส่อย่างพี่แหละแต่หุ่นเขาไม่ได้อย่างพี่ไงมันก็เลยต้อง
เขาไม่
เรา
ปิดปิด
แล้วเขาไม่เขาไม่ค่อยเห็นเขาก็เลยรู้สึกตื่นเต้นก
หุ่นไม่ต่างกัน
ใชั
น
คือวันนั้นจริงๆอ้อมก็ไม่คิดว่าใครจะเห็นเพราะอ้อมห่อผ้าไปแล้ว
่
คือโฟกัสอ่ะมันอยู่ที่ลูกหลานเสร็จแล้วเต้ยก็จูงหลานไปทุกคนก็จูงไปจ๋ายังมาไม่ถึงเพราะอะไรเพราะจ๋ายังไม่ตื่น
ยังมาไม่ถึง สลับ
จ๋าตายจ๋าตาย
ตาย
อยู่ดีๆแต่ก็ตาย
จ๋าจ๋านัดกับพี่สี่โมงกว่าว่าเดี๋ยวจะเดินมาหาและที่ติดต่อไปไม่มีอะไรเลย
ห้าโมง
หาย
ขอโทษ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 เหมือนพี่ไม่มีคลาสพี่ขอโทษ
หายไปจากหรอ
ไม่เป็นไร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 
คือพี่ขอโทษ แล้วพี่ก็เลยบอกเต้ยเต้ยพี่ว่าหลับ
เออ
เพราะแม่งนิ่งมาก
หลับจริงๆนี่หายไปเลย
แม่งนิ่งมาก
เหมือนไม่ได้นอนมาสามเดือนน่ะ
เออ
แล้วก่อนที่พี่จะไปตรงนั้นน่ะพี่ลงหน้าห้องพี่ไปแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืม
ก็ลงไปกับอิจลินนั่นแหละอิจลินก็ถอดเป็นสองชิ้นเออก็เห็นเออวัยรุ่นเขาใส่สองชิ้นก็ต้องใส่กันเยอะๆว่ะชิ้นใหญ่
อืมอืม ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่จรินชิ้นใหญ่
อ่าชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
ๆชิ้นใหญ่มากนี่
มาก
เออ
อย่างนี้กางเกงอย่างนี้
ตัดภาพไป
เออมันคงเป็นยุคที่เขาเป็นชิ้นใหญ่ดูแบบวินเทจ
ในขณะที่จ๋ากับโอบก็คือแขนยาวแขนยาวชุดว่ายน้ำ
เออเออปิดปิด
ทุกทุกคนดูวินเทจอะ
แต่แขนยาวปิดคอ
ทุกคนดูอ่า
ดูแบบดูวินเทจก็แบบอืมมันไปย้อนไปยุคไหนกันวะแบบวินเทจดีวะแล้วเราเราก็ไปกับเต้ยอะรอบแรกก่อนผ่านไปแป๊บนึงเอ๊ะติดต่อจ๋ายังไม่ได้
จ๋าขอโทษ
ไปก่อน งั้นเราก็ไปก่อนละกันเอาก็ไปด้อมๆรอทุกคนรอหลานมาพอหลานมาปุ๊บหลานจะลงน้ำทางเราอะรอโอกาสนี้เพื่อที่จะดูหลานอยู่ห่างๆ
อ่า
ก็ใช้วิธีห่อผ้าเอาถอดเสื้อตอนจังหวะไม่มีคนเห็นถอด
แล้วก็ห่อ
แล้วก็ห่อผ้าไปแล้วห่อไปแล้วค่ะพี่อ้อมห่อทุกอย่างแล้วก็เดินผ่าน เดินผ่านอลันกับเต้ยไปอย่างไม่ได้คิดอะไรเพราะห่อผ้าแล้วก็หัวเราะคิกคักกัน
เออเออเออ เออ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 
เพราะไม่คิดว่าใดๆเหล่านั้น
อยู่ในคลิปโอบ
จะ public พี่ไม่รู้ว่ามันจะ public ในตอนท้ายแล้วพี่ก็เอาเว้ยมันใกล้ทะเลแล้วแล้วเดี๋ยวอลินอลันลงน้ำ
ป้า
รอด
อาศัยจังหวะ
จะลง
แล้ว
เนี้ย
ป้าจะลง
ป้าไปด้วย
จะไปดูแลหลาน
เออจะเอาคะแนนแหละจะทำคะแนน
อืมแล้วพอมันลงทะเลจะให้ห่อผ้า
ก็ไม่ได้
ผ้าเช็ดตัวหนักกว่าเสื้อยืดอีกทีนี้ผืนมันเท่านี้ ถ้าลงน้ำอ่ะคิดว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่พี่ทำถูกแล้วไม่ใช่หรอ
พี่ถูกแล้วถูกแล้ว
พี่ทำถูกแล้ว
พี่ก็ต้องถอดมัน
พี่ถูกแล้วพี่ถูกแล้วหนูยอมหนูยอม
พี่ก็สะบัดมันแล้วทันใดนั้นพี่ก็ได้ยินเสียง
กี้
กรีดลงทะเลก่อนละ เออเอ๊ะมีอะไรผิดปกติคือหวังแค่ว่าเอาจริงๆ แล้วห้องอ่ะดันติดกับคนไทยไงที่เลิกลักอันเดียวคือตอนบอกเต้ยเต้ยคนไทยหรือเปล่า อีเต้ยก็เดี๋ยวฟังก่อน <laughs> ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเดี๋ยวฟังก่อน
มาเป็นทีมเวิร์ก
ใช่แล้วพอเป็นคนไทยปุ๊บตุ๊กตุ๊กตุ๊กวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งหนีไป
แต่พอตรงหาดนั้นอ่ะเรารู้ว่ามันไม่มีนั่นก็ไม่เป็นไรอะค่ะคือเอาว่าบาง
มาเลยอ่ะ มีแต่ญาติมิตรเนี่ยแหละค่ะที่กรีด
<laughs> คือบางครั้งอะเราก็เข้าใจได้คนอาจจะตกใจหรืออาจจะบางครั้งก็เดี๋ยวนี้ในการถ่ายรูปแล้วเอาไปโพสต์บางทีไม่ถูกถาม
คิดกันเอง
อ่า
เออใช่
พี่ว่าถ่ายได้ถ้าขอกันดีๆ
เอออันนี้ก็ขอกัน
แต่พอไม่ถูกถามอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายหรือว่าสิ่งที่มันจะนำไปสู่อ่ะ
อืมอืม
มันจะเป็นในรูปแบบไหนอะไร
มาทางไหน
อืม
อย่างเงี้ย ไอ้ไม่ให้เดี๋ยวจะหาว่านู่นนี่นั่นแต่ถ้าให้นี่ยืนอย่างนี้แล้วถ่ายรูปโอ้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
สรุปทริปนั้นพวกเราก็เลือกรูปพี่อ้อมใส่บิกินี่กันอย่างเดียวไม่ลงละตัวเองไม่ลงอย่าลงอย่า
อย่างสนุกมากไม่ลงแล้วตัวเอง
ซึ่งอ้อมถันไปถามในตอนสุดท้ายตอนที่กินข้าวที่ร้าน
ลง ถามพี่อ้อมถามว่าแล้ว
แล้วกูอ่ะ
เหลืออะไรให้กูลงบ้าง
เหลืออะไรให้ลง คือแบบ
พี่อ้อมถามว่า
เอาไปหมดแล้วจ้ะ
เหลืออะไรให้กูลงบ้าง
หมดแล้วเรียบร้อยก็
แต่เอาว่ามันก็ดีนะคะคือไม่ต้องลงเอง
ก็เลยเป็นวาระสนุกสนุกที่ทุกคนได้เห็น
ใช่ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบว่าตัวตนที่แท้จริงของพี่อ้อม
ตัว คือ
งั้นวันนี้เนี่ยพอเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดกันใหม่เพราะว่าไม่ได้นั่งฟังพี่อ้อมคุยยาวๆมานานเหมือนกันนะ
ใช่เรา นานแล้วนะเริ่มไปวัยเด็กค่ะได้ข่าวว่าคิดว่าสวยกว่านางงาม
เริ่มเลยมะ
ตอนเด็กมันก็โง่เนาะ บางทีมันก็รู้ผิดรู้อะไรไปเรื่อยบ้างก็บางทีคนเราก็มีความหลงตัวเองแบบโง่ๆอะค่ะจาก
หนูก็หลงหนูคิดเหมือนพี่เลย
ว่าเราสวย
ใช่ว่าเราสวย
เราถามแม่ว่าทำไมเราไม่ได้เป็นนางงามจักรวาลเว้ยตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ไงมันก็เรื่องเดียวกัน
ทำไมอ่ะแม่
อ่าแล้วแม่ตอบว่า
แม่ก็บอกว่าใจเย็นเถอะลูก
แม่
<laughs> มันก็เรื่องเดียวกันเพราะคนที่เกิดมาเป็นเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่จะต้องคิดว่าตัวเองอะสวย
อืม
ไม่รู้จะด้วย
เหตุใด
กลไกอะไรคือกระจกที่บ้านเสื่อมหรืออะไรพี่ก็ไม่รู้แต่ส่องแล้วเราสวยอะ
สวย
จะต่อให้ผมทรงไหนฟันเราเป็นยังไงสีผิวอะไรเราก็เนี่ย
ลึกๆเราเชื่อว่าเราสวย
พี่ว่า ใช่มันคือความงดงามของความเป็นเด็กนะ
จริง
คือเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองได้ว่าฉันสวยแต่มันคงไม่ใช่เด็กที่หลงตัวเอง
จริง อ่าอ่า
แต่ก็แค่รู้สึกว่าสวยอะสวยสวยกว่านางงามไม่เห็นเป็นไรเลยสวยกว่าคนนั้นอะ เด็กอะไรวะ
ซึ่งจริงๆมันน่าจะเก็บไว้มันความรู้สึกที่ไม่น่าจะหายไปนะคือถ้าเรามีความเชื่อลึกๆว่าเราสวยด้วยความเป็นตัวเราเองอะพูด
จริง ไม่หรอกพอเราโตขึ้นมาแล้วเราจะมีมุมว่าเออสวยนะแต่ฟันฉันสวยนะแต่คนเออมันเกิดการเปรียบเทียบและเกิดการจิ้มจุดที่ผิดแล้วไปสังเกตจุดนั้นมากกว่าจุดดีแคร์จุดด้อยมากกว่าจุดเด่นไง
อ่าอ่า มันเกิดการเปรียบเทียบ อ่าอ่าอ่า
อ่า
ซึ่งปัญหานั้นมันอาจจะเกิดได้ทั้งจากตัวเราเอง
ใช่
ค่ะ
และเกิดจากสังคมก็ได้นะ
อืม
เด็กบางคนรู้สึกไม่มั่นใจเพียงเพราะว่าคนอื่นเขาชมคนนั้นว่าดีเพราะ
อืม
โหฟันเรียงเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเม็ดข้าวโพดอย่างนี้อ้าว
พันเรียนเป็นไหมครับเพราะฉันไม่ได้ยินคำนี้นานมาก
นี่คือคนที่ต้องพูดเรื่องแบบนี้ค่ะ
วัยรุ่นแหละ
ศัพท์
วัยรุ่นแหละ
<laughs> วัย
วัยรุ่น
เธอ
รุ่นแหละ
ศัพท์วัยรุ่นเก้าศูนย์
เดี๋ยวมันกลับมาฮิตเชื่อเรา
ฟันเรียงเป็นข้าวโพดโอ้ยไม่ได้แบบไว้
โอ๊ย
แล้วแล้วพอถึงเวลาพอเด็กคนนึงมันได้ยินแบบเนี้ยแล้วมันมาเปรียบเทียบกับตัวเอง
ค่ะ
เอาฟันเราไม่เป็น
เราก็หน่อย
หรือว่าเราไม่สวยพี่ว่าเนี่ยหนึ่งคือการเปรียบเทียบที่ได้ยินจากคนอื่นมันมีผลกับจิตใจคนนะ
อืม
ถ้าเราอ่อนไหวกับมันอ่ะมันคือแย่คือแต่เราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมั่นใจจนเกินจริง
อ่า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 
คือคนที่มั่นใจจนเกินจริงอันนั้นก็แหวกเลเวลทุกเลเวลอันนั้นพี่ก็ไม่ไหวพี่ว่าความพอดีคือฟังพิจารณาแล้วมองอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองแต่ตอนเด็กๆพี่คงลำเอียงมากอะค่ะ
อ่า
พี่ก็เลยเข้าข้างว่าตัวเองอะสวยพอถึงจุดหนึ่งมันก็เลยเป็นจุดหักมุมที่เข้าใจว่าอ๋ออย่างเราเนี่ยเขาเรียกไม่สวย
ไม่จริงแต่เพราะว่าคือพี่ย้อนแย้งเหมือนกันนะเพราะมีจุดหนึ่งที่พี่ก็คิดว่าเต็งเหมือนเวตาลเหมือนกันคืออะไรวะ
ไม่จริง เออเนี่ยกำลังจะถามบอกว่าจากจุดสวยมากไปเป็นเวตาลได้ยังไงอ่ะ
คือจุดนั้นน่ะมันเป็นจุดที่ก้ำกึ่งมากว่าคือเราเราเห็นคนนี้เรารู้สึกว่าเราสวยกว่า inner ข้างในเราเชื่อว่าเราสวยกว่า <laughs> แต่พอดูกระจกนี่ยังจำได้เลยใส่กางเกงในสีขาวแล้วผมม้าผมซอยๆแล้วเตี้ยแล้วมีพุงอ่ะแล้วฟันมันเป็นหล่อๆแล้วอ่ะถ้าให้ดูรูปอ่ะเออเป็นคนมีหน้าอกแต่เด็กว่ะเออหน้าอกแบบ
อ่ะมีหน้าอกมีหน้าอกเป็นคนบึ้บบ้าเป็นคนบึ้บบ้า
บึบบับมากตัว เป็นคนบึบบับตั้งแต่เด็ก
ฉันไม่ได้ไม่ได้ขิงไม่ได้ข่าอะไรบึ้บฉันเป็นคนเขาบอกเขาเป็นคนบึ้บบ้า
คือแขนล่ำแบบตัวแน่นน่ะ
เออเออเออ
คืออีกนิดเดียวถ้าแม่ถือ
เป็นสาวอะเป็นสาวอะ
ไม่ถ้าแม่ถือด้วยคว่ำหัวลงอ่ะแล้วถือเท้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันค้างคาวดีๆนี่เองจ้ะคือถ้าเขาคว่ำนึกออกไหมเวลาเรากำเด็กไว้ที่แบบปลายเท้าอ่ะแล้วแกว่งอย่างเงี้ยนี่ค้างคาว
นี่ทางเวตาลนี่
เออเนี่ยคือเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยคือมันต้องหูกลาง
อ๋อ อ๋อ
หน้าหลิมหลิมหน้าเป็นหนูหูกลางๆพุงโลโล
พี่
นี่คือพี่ตอนเด็กจ๋าอยากดูรูปปะล่ะ
ไม่เป็นไร
พี่มีในโทรศัพท์อยากดูรูปปะล่ะพี่ให้ดูได้พี่ไม่อาย
ไม่เป็นไร
ตับแบบอย่างนั้นเลยอ่ะ
ตับเลยเหรอพี่
ตับเลย
ใช้คำว่าตับเหรอ
มากคิ้วเข้มเพราะแม่บรรจงเขียนอย่างนี้มาเลย เอาผู้ใหญ่ตอนสมัยก่อน
เฮ้ยแต่หนูคิ้วเหมือนพี่
อาจารย์เขาต้องเขาต้อง
เขาต้องอัญชันป่ะอัญชัน
อัญชันถูก
หนูคิ้วเหมือนพี่หนูคิ้วเหมือนพี่ตั้งแต่เด็ก
ตัดไม่กลัวว่าขนตาว่ากลัวลูกตาบอดไม่กลัวเสี่ยงแม่ยอมเสี่ยงทุกอย่าง
เพื่อให้ลูกมี
ตัดขนตาให้ลูกขนตางอน
ขนตางอน
ๆแต่นี่ขนตายาวมากจริงๆนะ
ยาวมาก
คือแม่ตัดอีกนิดเดียวทิ่มตาคือถ้าขนตาไม่ยาวก็ตาบอดอ่ะ มันมีอยู่แค่นี้
หนูชอบ relationship ระหว่างพี่กับแม่นะ
โอ้โหเละเทะมากค่ะ
หนูชอบ
คุยกันตอนพี่แปดขวบแค่พี่อยากย้ายโรงเรียนเพราะพี่ทนอะไรบางอย่างไม่ได้คำถามที่ถามมาคือแล้วเราจะหนีปัญหาตลอดชีวิตเหรอนั่นแปดขวบแม่จริงจังเลยวะ
แปดขวบแม่ค่ะแปด
แม่รีบมาก
แม่จริงจัง
ขวบ
แม่รีบแม่รีบมาก
เลยวะ คือแบบนี่จะอ้อมจะหนีปัญหาตลอดชีวิตเหรอแล้วอ้อมคิดเอาดิอ้อมหนีตอนป สี่อ้อมไปโรงเรียนนั้นแล้วเกิดโรงเรียนนั้นอ้อมไม่โอเคอีกแล้วอ้อมจะทำยังไงอ้อมจะย้ายอีกเหรอป สี่กูผิดอะไรวะ
กูต้องคิดขนาดนี้เลย
ยังไม่พอแม่แบบถามว่าอยากเป็นหัวหมาหรือหางราชสีห์
ตอนอายุเท่าไหร่
ยากมากเลยอะ
ช่วงเวลาเดียวกัน
ช่วงเวลาเดียวกัน
นอนเล่นกันอยู่ดีๆเราก็รีแลกซ์อยู่ดีๆพูดปัญหาคุยกันไปเรื่อยระหว่างหัวหมากับหางราชสีห์เอาว่าเป็นอะไรดีกว่า แปดขวบเพราะเรียนเร็วด้วยอยู่ป สี่แต่วิธีคิดอ้อมว่าเด็กนะเอาเข้าจริงๆอ่ะมันมีวิธีคิด
อืม
เหมือนที่เราถามอลันเคยอกหักไหมอลันผมไม่เคยอกหัก
ชอบการแบบ
อันนั้นผม ไม่เคยอกหักเอ๊ะ
no no
รักหลาน
คือ ถามว่าทำไมเราถึงตอบว่าเป็นอะไรเพราะเสร็จท้ายเราจะคิดเข้ามาในภาพเด็กกับมันไม่ได้คิดความหมายอะไรมากกว่า
ไม่มีไม่มี
คิดเป็นภาพ
ตีความเป็นภาพ
ใช่
หัวหมาแล้วก็คือหมาราชสีห์สำหรับเราตอนนั้นก็คือสิงโตว่ามันเป็นหัวยังไงเออเราจะเป็นอะไร
ใช่ใช่ใช่ แล้วพี่เป็นอะไร
อ้อมก็บอกแม่เท่าที่อ้อมจำได้เลยนะคะแล้วแต่เหตุการณ์อ้อมก็วิเคราะห์ของอ้อมอย่างเจื้อยแจ้วเท่าที่จำได้เลยว่าในตอนนั้นน่ะ บางกรณีเป็นหัวหมามันก็ดีนี่การเป็นหางราชสีห์ก็แปลว่าเรากำลังจะอยู่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่การเป็นหัวหมาก็คือบางครั้งอาจจะเป็นกลุ่มผู้นำของหมาบางประเภท
อ่าอ่าอ่า อ่า
มันก็อยู่ที่หมาประเภทไหนอีก
อืมอืม
จริงๆแม่ต้องการพูดเรื่องอะไรรู้ป่ะระหว่างเรียนเป็นเด็กที่เรียนได้ไม่เก่งมากเท่าไหร่ในห้องคิง
อืม
กับเรียน top ในห้อง
อืม
queen
อืม
ทำไมต้องพูดหัวหมากับหางราชสีห์ก่อน
<laughs> ทำไมต้องเปรียบเปรียบให้
แค่
แค่ถามห้องถามห้องคิงห้องควีนก็จบละ
ใหญ่เบอร์นั้น
เออห้องหนึ่งอ่ะเราเรียนแย่หน่อยก็เรียนห้องสองก็เป็น top มาเอาอะไรถามแค่เนี้ย
เออแค่นั้นง่ายเออ
หัวหมากับหางราชสีห์เอาอะไรก่อนวะวิธีสอนของแม่เป็นแบบเนี้ยอ้อมถ้ารถชนเอาให้ตายนะลูกจะได้ไม่ต้องพิการลำบาก คือสมมุติว่าไปเรียนอ่ะแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วอ้อมเหม่อแล้วมีปัญหาแล้วรถชนมันจะลำบากแม่ว่าเอาให้ตายดีกว่า
แม่
เอาให้ตายเสร็จอ้าวการทำให้ตายเราก็ต้องคิดว่าเราจะต้องโดนชนรอบที่สองกูว่ายากและการเอาสังขารตัวเองที่กำลังพิการที่รถชนรอบแรกไปให้แม่งทับรอบสองอ่ะกูไม่ตายกูจะระวัง
<laughs> แม่สอนให้คิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนว่างั้น
เออเสร็จกูจะระวังเองเพราะ
กูจะระวังเองจะได้ไม่ชนครั้งแรกเพื่อที่ให้ลำบาก
ต้องลองเลิกลักหาคันที่สองอีกโอ้แล้วกูหอบไปไม่ถึงพิการแม่ก็ซ้ำเติมสิอ่ะกูไม่โดนชนละกู
เด็กๆพี่เหม่อไหมอะ
ฮะ
เด็กๆพี่เหม่อบ่อยแล้วหนูว่าพี่ต้องนั่งเหม่อ
พี่ไม่ได้คุยกับแม่ซื้อ พี่ไม่เคยคุยกับแม่ซื้อ
หนูว่าพี่ต้องเป็นเด็กนั่งเหม่อตลอดเวลา
ไม่เราคิดไงวิเคราะห์ชนครั้งแรกชนครั้งที่สองแล้วมานั่งเหม่อ
เฮ้ยมันต้องคิดจริงๆเพราะแม่บอกว่าถ้ารถชนอ่ะมันจะลำบากลำบากทั้งตัวอ้อม
ลำบากทั้งแม่
ทั้งแม่แล้วเราแม่เลี้ยงเดี่ยวเราให้แม่ลำบากกว่านี้ไม่ได้กูตัดสินใจไม่ตายก็รอดอ่ะเอารอดเลยดีกว่า
รอดเลย
งั้นเราจะดูแลตัวเองอย่างนี้
เราต้องดูแลตัวเองเพราะถ้าเราไม่ดูแลแม่ลำบากแล้วเราลำบากด้วยไม่ดีไม่ดี
อ่ะนอกเหนือจากเรื่องต่างๆแล้วคุณแม่สอนอะไรพี่อ้อมอีกที่แบบเป็นได้ข่าวว่าเป็นคนตรงต่อเวลามาก
เพราะแม่เลทที่สุดอะค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะแม่พี่เป็นคนเลทอ้อมขอโทษแทนลูกหลานของเพื่อนแม่ด้วยนะคะ หรือนักเรียนที่แม่เคยสอนบางคนคือบางทีเรามีปมนะอ้อมว่าคนเรามีปมปมไม่ตรงต่อเวลาของแม่เป็นปมที่อ้อมตรงมาก สมมติเมื่อก่อนเราคิดเราถอยหลังนะเด็กๆต้องถอยหลังในยุคที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อ่า
ติดต่อกันไม่ได้
ติดต่อกันไม่ได้
อ่าจริง
นัดแปดโมง เจ็ดโมงห้าสิบอะแม่ยังชิวอยู่ที่บ้านเลยนี่บ่อยเข้าบ่อยเข้าโตมาเริ่มเข้าใจโลกแล้วก็ถามว่าแม่ไม่รีบเหรอ
อ่ะ
แม่ไม่คิดว่าเพื่อนคอยเหรอคอยได้ไม่เป็นไร
อ่า
เคยถามใจคนคอยไหมวะ
เออเออ
ว่าเขาคอยได้จริงเหรอเขาอยากเลิกคบแม่หรือเปล่านี่คิดในใจคิดแทนหมดเลยว่ากลัวเพื่อนเลิกคบแม่เพราะแม่เลท
อ่า อืม
อ่าอ่า
พอเป็นนี่ไม่กล้าเลท
อืม
แต่แม่ก็แปลกเลทเรื่องตัวเองนะแต่กับลูกจริงจังว่ะออกไปเล่นนอกบ้าน
อ่าเห็นบอกว่ามีการกำหนดเวลา
นัดเวลาสี่โมงเย็นแล้วคิดว่าสี่สิบปีที่แล้วอะเราจะมีนาฬิกาใส่ตลอดเวลาไหมมันก็มีนาฬิกากิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก
ซึ่งไม่ค่อยเดินหรอก
อ่า
ซึ่งเราก็จะใส่บ้างไม่ใส่บ้างออกไปเล่นนอกบ้านแถวบ้านใครจะใส่
ใส่ทำไมนาฬิกา
มันไม่กี่ขวบด้วยนะออกไปเล่นสักบ่ายสองเขาให้เวลาสองชั่วโมงก็รู้สึกดีมากกลับมาช้าไปแป๊บเดียวเองไม่ให้เข้าบ้านเลท
อยู่ดีๆตรงต่อเวลาซะงั้น
อยู่ดีๆตรงต่อเวลาเฉย
เป็นคนตรงต่อเวลา
กับลูกเนี่ยตรงเป๊ะเลยไม่ให้เข้าบ้านทำโทษ วันหลังจะได้ไม่เลทแล้ววันหลังไม่เลทจริงๆบอกไปบ่ายสองกูกลับบ่ายสามเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าแม่งกี่โมงเดี๋ยวไม่ได้เข้าบ้านเอาเลยมารอเลย
<laughs> ดูนาฬิกาพระอาทิตย์อ่ะ
เออรอเลยมาจะไม่ต้องห่วงอะไรแล้วเล่นไปก็เลิกลากเดี๋ยวไม่ได้เข้าบ้านเอาเลยมาต้องเวลาไปไหนก่อน
ชอบอ่ะชอบพี่อ้อมกับแม่เอ็นดู
คือแบบอะไรวะสอนอะไรวะแต่อืมก็ได้ความอะไรบางอย่างอะพี่ว่าเพราะเขาเป็นครูด้วยมั้งคะ
อืม
เขาเป็นครูเป็นครูจนเกินไปในบางทีจนไม่ให้อิสระลูกนะเมย์เรียนบดินทร์ถูกไหม
ค่ะ
มหนึ่งต้องสอบเข้าสตรีวิทย์สอบเข้ากันหมดนี่ก็จะต้องสอบเข้า
ต้องสอบเข้าใช่
อืม
ชีวิตการสอบเข้ามหนึ่งมันเครียดไหมอะ
มันเครียดมันเครียด
มันเป็นบ้าอะไรวะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่กำลังสิบขวบกำลังจะสิบเอ็ด สิบขวบเลยก็คิดว่าเดี๋ยวปิดเทอมใหญ่เนี่ยจะสบายแล้วเว้ย
เออเออเออ
จะไปขึ้นบ้านต้นไม้
อ่า
ปีนบ้านต้นไม้ชอบมากโอ้โหอยู่บ้าน
งานกิจกรรมต่าง
เออ
เพื่อนแล้วเป็นเพื่อนแม่ด้วยนะแล้วลูกเป็นเพื่อนกัน
อ่าอ่า
เรียนชั้นเดียวกันจะไปขึ้นบ้านต้นไม้จะไปนอนแม่งอยู่บนต้นตะขบ
อ่า
คิดอย่างเงี้ยไม่ให้ไป
อ่าอ่า
ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะ
ด้วยเหตุผลว่ากำลังจะสอบเข้าบดินทร์เดี๋ยวตกต้นไม้แล้วขาหัก
ๆแม่
อะไรวะ ก็แค่ตกต้นไม้กูขาหักสมองกูก็ไม่ได้เสื่อมแขนกูก็ยังใช้ได้ทำไมไม่ให้ไปวะอยู่เรื่องนี้เป็นวันที่ยังไงก็ยืนยันไม่ให้พี่ไปไม่ให้พี่ไปไหนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีอุบัติเหตุไปสอบไม่ได้แล้ว
ก็ไปสอบได้ปะวะ
ไม่ได้เกี่ยวกับอ่านหนังสือเหรอ
อ้อมจะ
ไม่
ก็คงคิดว่าเดี๋ยวทำข้อสอบลำบาก
แค่
เดี๋ยวมันไม่คล่องตัวเดี๋ยวเจ็บป่วยแล้วไม่คล่องตัวหรืออะไรของเขาวะพี่ไม่ได้ออกจากบ้านไปปีนต้นบ้านต้นไม้อะเพื่อที่จะต้องนั่งอยู่บ้านแล้วในหัวก็มีแต่บ้านต้นไม้แต่ใจอะก็ไปตกบ้านต้นไม้แต่กิจกรรมที่ทำบวกลบเลขบวกลบเลขแล้วก็ต้องเขียนวิธีการทำให้ถูกข้อเป๊ะ
อ่า ทำอ่ะ เออ
วิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้น
ๆซึ่ง วิธีทำเนี่ยมันควรจะไว้ส่งครูคณิตศาสตร์
เออ
ทดสมุดทดยังจะต้องถูกด้วยเหตุผลว่าถ้าอ้อมทดไม่ถูกเวลาอ้อมกลับไปทวนอ้อมจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนอ้อมผิด
คุณพระคุณเจ้า
แม่
มีสมุดทดด้วยอ่ะ
มีสมมุติเราเขียนสิบห้าบวกหกมันต้องได้ยี่สิบเอ็ด ห้าบวกหกมันหนึ่งทดหนึ่งเขาก็ให้เหตุผลที่ดีนะคะว่าเราอาจจะทดผิดถ้าเรากลับไปย้อนดูเราจะเห็นเลยว่าเราผิดที่ตรงไหน แต่เคยเห็นไหมล่ะคนเวลาเขียนผิดยังไงมันก็เข้าใจผิดอ่ะ
อ่าอ่า
เขียนหนึ่งทดหนึ่งมันเขียนหนึ่งทดสองไปแล้วอ่ะมันบวกได้สามสิบเอ็ดอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้คิดว่ามันผิดอะไรเพราะว่ามันก็ดูด้วยความเข้าใจความเคยชินนั่นเพราะเราไม่มีสติเขาพยายามจะสอนอย่างนั้นแต่สิบขวบแกเย็น
พี่อ้อม
ใจเย็นกับเราก่อน
ใช่หนูก็มีความเชื่อว่าหกสองสิบแปด
เดี๋ยวก่อนไม่ได้จริง
เออหกสองสิบสามพี่ยังพอลุ้น <laughs> แต่แบบอย่างเงี้ยแม่พี่เป็นแบบเนี้ยแล้วสิ่งที่เขาทำกับพี่คืออะไรพี่ต้องท่องสูตรคูณให้ได้ตั้งแต่กี่ขวบอะมันไม่ใช่แค่จบที่แม่สิบสองมันไปถึงแม่ยี่สิบสี่
คนเราต้องท่องถึงแม่ยี่สิบสี่เลยเหรอพี่
พี่ก็ไม่เข้าใจแม่พี่เหมือนกันว่าเอา
หนูจบที่แม่ห้า
อ่าห้าง่ายไป พี่ว่าไปสักเจ็ดหรือเก้า
ก็หกสองสิบแปดอ่ะ
มันจะ challenge เว้ยถ้าเจ็ดหรือเก้ามันจะ
อ๋อเหรอ
challenge มันจะไขว้กันได้พอดี
ไม่ไม่
สิบเอ็ดก็กำลังดีเจ็ด เก้า สิบเอ็ดอะเป็นแม่ที่ท่องมันที่สุดแล้ว
จบที่ห้า
เออ จบที่ห้าโอเค
ยังไม่ถึงขั้นนั้นไงถ้าห้าแล้วข้ามไปเจ็ดได้แล้วจ๋าจะภูมิใจ แล้วพอไปเก้าจะยิ่งดี
เจ็ดสี่ยี่สิบเอ็ดปะลาหนูอะ
พอไปสิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด สิบเอ็ด สิบเอ็ดร้อยเท่าไหร่
ไม่รู้
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ทำไมตอบใครตอบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดสิบสองร้อยสามสอง
ไม่รู้พี่ถามหนู
ใช่
เขายังคงอยู่ที่แม่ห้าค่ะ
แล้วเราก็จะ up level ไปสิบสามนี่เรียนแผน
ไม่รอดละค่ะ
นี่แผนอะไรตอนอยู่บดินทร์
เรียนเรียนฝรั่งเศสพี่
โอ้ยรอดเลขเลยดิ
โอ้โหไม่เรียนเลยเอางี้ดีกว่า
ไอ้นี่
ฝรั่งเศส
รอดเลขทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่เอา
ฝรั่งเศสแบบเรียนมปลายสองปีด้วยอ่ะ
มันสอบตกตั้งแต่มสองแล้วจะไปเอาอะไรอ่ะ
เออหนูหยุดแรกที่มสองเหมือนกัน
อืม
มาหยุดเร็วจังวะ
หยุดแล้วหลังจากนั้นหนูพูดจริงๆตอนเนี้ยหนูพูดตรงนี้อย่างผู้กล้าเลยว่ามสามหนูลอกเพื่อนล้วน
ไม่ผิดเพราะมอมออะไรไม่รู้พี่เอานาฬิกาเรือนใหญ่แล้วทำอย่างนี้จับเวลาแล้วพี่จริงๆไม่ได้มีอะไรสะท้อนกระจกแล้วดูว่าเพื่อนติ๊กอะไร เฮ้ยเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ยธรรมดาไม่มีหรอกแบบเราอะแล้วตั้งนาฬิกาให้ตรงกันด้วยเพราะอะไรเราต้องดีดปากกา
เฮ้ย
ๆโอ้ยจริงเหรอฉลาดเกมโกงก็คือพี่นี่เอง
เฮ้ยเราตั้งนาฬิกาเลยว่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ข้อกขคงทุกเลขนาทีเนี่ยห้าสิบเว้นแล้วเริ่มใหม่
พี่
หนึ่ง
โอ้
หนูถามพี่คิด
สองสาม
โห
ว่าครูเขาจะไม่รู้กันเหรอวะหนูว่าครูรู้ทำไมห้องสอบไม่มีแต่เสียงกิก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 เงี้ย
เวลาเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเรามีสิทธิ์ดีดปากกาปะ
ใช่แต่มันแบบมันตั้งใจกันเกินไปอ่ะ
มันจะดีดอยู่คนเดียว มันจะดีดอยู่คนเดียว
มึงจะดีดอะไรเป็นคือหนูว่าจริงๆครูต้องรู้
มันจะดีดูคนเดียว
บางทีครูก็ไม่รู้บ้างเพราะครูไม่อยู่ห้องและนี่นาฬิกาเมื่อก่อนทำไมเด็กๆมันก็มีเรือนใหญ่เนาะ
แต่บาง
อ่า
อ่าใส่เลยวางแขนไว้ที่
ใหญ่สุดๆเลือกเรือนที่ใหญ่
เนี้ย
ป๊อปป๊อปป๊อป
ที่สุด
แล้วล็อกนี้เลยแล้วดูว่าทรงเนี่ยกระดาษมัน
ใครเห็นใครบ้าง
มันชีตมันอยู่ยังไงและมุมไหนได้อย่างนี้เลยในบางทีที่เอาตัวไม่รอด
หนูว่าหนูว่าเคยเขียนในเนี้ยแล้วพอเปิดปุ๊บครูก็จูงมือออกไปเลย <laughs> อ้าวเห็นเหรอ
<laughs> เห็นสิพี่นั่นเป็นกิริยาที่ทุเรศมากเลยนะการพลิกข้อสอบแบบนั้นน่ะ
สาบเสื้อ
แล้วคนที่เขียนที่หน้าขาคิดได้ไงว่าครูจะไม่รู้วะ
มึงจะถกกระโปรงขึ้นมาได้
มันต้องถกกันอย่างเงี้ย
ใคร
ไงอ่ะ
อยู่ๆก็ถกให้เพื่อนดูอย่างเงี้ยเหรอ
บ้าง อยู่ดีๆก็ยั่วเพื่อนทำไม
เออ มันแบบอะไรวะถกอย่างเงี้ยพี่แบบอันนี้พี่ว่าพี่ไม่โอเค
พวกเราทำไงกันดีวะเนี่ยพวกเราเปิดเผยหมดเลยว่าเราเรียนผ่านมาได้ยังไง
พี่เขารู้แล้วแหละเขารู้ตั้งแต่เราจบมาแล้วเขาเห็นหน้าเราเขาก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้เรื่องอะ
นี่อ่ะ
จริงๆก็ว่ามันสนุกมากเลยนะเวลาเรียนหนังสือมันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเรื่องเพื่อนเรื่องความไม่เข้าใจระหว่างกันแต่การเอาตัวรอดของคนในช่วงเวลาเรียนอะแม่งโคตรสนุกเลย
จริง สนุกสนุก
จริงจริงจริง
จริงจริง
ตอนเมเรียนที่บดินทร์อันนี้เราจะถามคนนิดนึงว่ากำแพงสูงยัง
สูงแล้ว
อ๋อเพราะว่าพวก
ปีนกันเก่งไง
รุ่นนี้วาดหวังมากว่ากำแพงเตี้ยมสี่พวกกูไปแน่เลย
เออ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 
อ้าว
โอ้
มันก่อขึ้นมาพอดีเลย
ขึ้นจ้ะนางขอขึ้นจ้ะเด็กโตพอดีเลยเอาขึ้นละกันอย่างเงี้ย
ขึ้นตอนนี้ขึ้นมสี่เลยอ่ะ ขึ้นมสี่ปุ๊บขึ้นมาสามสามบล็อกเลยอ่ะเพื่อนไข่เฟือกไปคน
ล่วงมีความล่วงลงไป
เพื่อนใส่เฟือกไปคน ส่วนทางเนี้ยป๊อตไม่ปีนเพราะว่าเดี๋ยวหน้าแหกเดี๋ยวมือแหก
เออหนูก็ป๊อตใช่ใช่ปีนไม่เป็น
สิ่งที่ทางนี้ทำคือให้แม่เซ็นใบใบกระดาษเปล่าเซ็นไว้เลยเอาไว้เขียนว่า
แม่ก็เซ็นเนาะ
แม่เซ็นตาจะป่วยย่าจะเสียยายจะเป็นอะไรเขียนเมื่อไหร่ก็ได้แต่เดี๋ยวเราต้องบอกแม่นะมันมีกฎกติกากันว่าเซ็นให้แต่ถ้าจะใช้ให้แจ้ง
แจ้งแม่ไม่ได้แจ้งครูหรอกนะ
อ่ะถูกแจ้งแม่แจ้งแม่ว่าจำเป็น
แล้วไปไหนจำเป็นที่ว่าเนี่ย
มีทีมไปพัทยารุ่นพี่ขับรถพาไป
เออแต่รุ่นเราต้องไปพัทยาว่ะ
จะไปพัทยา ไปพัทยา
เออเอ้ยเก๋สุดแล้ว
หรือว่าไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องกีฬาสี
อ่า
เซ็นได้เพราะนี่ก็เซ็นว่าเดี๋ยวยายไม่สบาย
ยายแล้วจริงๆยาย
ตาย
<laughs>